ครับทุกคนเรามาทำ Star Fidget Toy กันต่อนะครับ ไป lesson ที่ 5 แล้ว เราจะมา combine นะครับ หรือว่ารวมทุก layer เข้าด้วยกันแล้วนะครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับ เอาละครับ เรากลับมาที่ผลงานของเรานะครับ ตรวจสอบดูนะครับ เรามาดูด้านข้างแบบนี้แล้วก็พลิกนะฮะจะง่ายกว่านะครับ ถ้าไปพลิกแบบ ตอนแรกที่กูชิปพลิกเนี่ยแล้วก็ซูมเข้าไปดู เพื่อดูว่า เขากลวงทุกอันแล้วใช่ไหมนะครับ คลิกออก คลิกตรงที่ว่างๆตรงอื่นก็ได้เพื่อจะดู เอาละครับ ใช้ได้นะครับ ซูม กดหมุนลูกกลิ้งนะครับ เพื่อซูมเข้ามา เอาละครับ คราวนี้ถึงตอนสำคัญแล้ว เดี๋ยวเราจะรวมร่างนะครับ รวมร่างทั้ง 5 layer นี้นะครับ เข้าด้วยกัน เป็น 1 ชิ้น ก็เช่นเคยครับ ลากเมาส์คลุมนะครับ ทั้ง 5 ชิ้น เสร็จแล้วก็มาคลิก Align นะครับ คลิกลงไปเลย เสร็จแล้วนะครับ ลากมาให้ตรงกับด้านแนวนอนก็ได้ แนวนอนปุ๊บ แล้วก็ด้านข้างอีกทีหนึ่งปุ๊บ นี่ครับ เขาก็จะรวมกันแล้วนะครับ แต่คราวนี้นะครับอย่าเพิ่งไปกดกรุ๊ปนะฮะ เดี๋ยวเรามาลากคลุมอีกทีหนึ่ง แล้วก็ลากมาไว้ข้างบนตรงกลางพื้นที่ work plane ตรงนี้ของเรานะฮะ ทีนี้เราลอง มาก้มดูนะครับ ดูนะ นี่เห็นไหมครับ โอ้ เราก็จะได้ fidget toy นะครับ ที่มีช่องว่างระหว่างแต่ละ layer นี่นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ มีช่องว่างแต่ละ layer โอเค เอาละครับ เกือบละ เกือบละ ซูมเอามาก่อนนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ให้เราจับชิ้นที่เรากรุ๊ปไอ้ที่ไม่ให้ที่เรากรุ๊ปที่เราคลุมไว้ทุกอันเนี่ยนะครับ มาไว้กลางๆนะครับ ไว้กลางๆเสร็จแล้วนะครับ ไปทางขวานะครับ แล้วไปข้างบนอันแรกสุด เป็นรูปกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ที่เป็นรูปจางๆ เป็นบล็อกนะครับ แต่ว่าเป็นกลวง ให้คลิกนะครับ แล้วก็เอามาวางตรงนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็ขยายขนาดแนวนอนกับแนวตั้งนะครับ ลากตรงนี้ก็ได้ ให้คลุมนะครับ เจ้า fidget ของเราแบบนี้เลยนะครับ คลุม ทุกทิศทางแบบนี้เลยนะครับ ค่อยๆดูนะครับ ทีนี้มาเช็คความสูงของเจ้า สี่เหลี่ยมนี้ก่อนนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าสูง 20 ใช่ไหมครับ ดูดีๆนะ ไม่ใช่ความสูงของตัว fidget ของเรานะ เป็นความสูงของสี่เหลี่ยมนี้นะฮะ คลิกตรงนี้นะครับ จากนั้นคลิกตรงนี้ค้างไว้ ไม่ต้องกด Shift นะฮะ แล้วก็ลากขึ้นไปเป็น 4 สัก 45 ก็ได้ 50 ก็ได้ครับ 50 นะครับ จากนั้นนะครับ ดูดีๆนะครับ ยังคงอยู่ที่สี่เหลี่ยมนี้นะครับ แล้วก็เอาเมาส์มาชี้ เดี๋ยวกูจิ๊บซูมเข้าไป และสังเกตตรงความสูงตรงนี้ที่เกิดขึ้นนะคุณจิ๊บจะยกกล่องสี่เหลี่ยมนี้สูงขึ้น เราต้องการให้สูงขึ้น 10 มิลลิเมตรนะครับ เราก็คลิกลงไปที่สามเหลี่ยมสีแดงนี้นะครับ แล้วก็ลากขึ้น สังเกตมุมล่างซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ เขาค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ จาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะ สมมุติถ้าน้องๆทำเกินก็ไม่เป็นไร แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ แล้วมาคลิกที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเลข 11 แล้วก็พิมพ์เลข 10 เข้าไปแทน 1 0 enter นะครับ เอาละ นั่นหมายความว่า fidget ของเราจะมีความหนาหรือความสูงประมาณ 10 มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราลากเมาส์ไว้ข้างเดี๋ยวซูมเอาหน่อย ลากเมาส์ข้างนอกนะครับ แล้วก็คลุมทั้งหมดเลยทุกอย่าง คลุมปุ๊บนะครับ เรามากดกรุ๊ปนะครับ Union Group คลิกลงไปเลยนะครับ ปึ้ง นี่ครับ เราก็จะได้นะครับ fidget นะครับ ครึ่งท่อนนะ ครึ่งท่อนก่อนอันนี้ ยังไม่เสร็จนะครับ ใจเย็น เอาละ ต่อไป จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเอาเมาส์มาลากคลุมแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ที่คีย์บอร์ดนะครับ กด Ctrl ค้างไว้ แล้วกดตัว C C cat นะครับ เสร็จแล้วปล่อยมือทั้งหมด แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้อีกที กดตัว V นะครับ V Violet ลงไปครับ ก็จะได้แบบนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งทำอะไร เสร็จแล้วเราจะทำการฟลิปครับ ตอนนี้เราต้องการจะพลิกเขากลับขึ้นมานะครับ ตัวชิ้นที่เรา duplicate ออกมา เราก็มาคลิกที่ตรงนี้ เห็น mirror ไหมครับ ตัวนี้ mirror คลิกที่ mirror ลงไปนะครับ แล้วก็ดูนะครับ เราจะเลือกอันนี้ครับ เพื่อจะให้เขาคว่ำเป็นหงายหงายเป็นคว่ำนะครับ เราก็คลิกตรงนี้นะครับ เอาเมาส์มาชี้ตรงนี้ แล้วก็คลิกลงไป นี่ครับเขาจะหงายขึ้นมาแล้ว นี่เห็นไหมครับ โอเค ทีนี้นะครับ ทีนี้อาจจะเย็นๆนะครับ เรามาโฟกัสที่ชิ้นแรกของเรากลุ่มชุดแรกของเราก่อน เอาเมาส์นะครับ มาคลิกตรงที่ว่างๆก่อนนะครับ แล้วก็คลิกลากให้มาเฉี่ยวโดนแค่ครึ่งอันของอันทางซ้ายนะครับ สังเกตนะครับ อย่าเผลอไปโดนทางขวานะครับ แค่ตรงนี้ปุ๊บนะเป็นการเลือกทุกอันของอันนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราจะยกเขาสูงขึ้นมา 10 มิลนะ สังเกตนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวเลขขึ้นตรงนี้เนาะ ก็เอาเมาส์มาชี้ตรงจุดสีดำตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยมนี้ แล้วก็คลิกเมาส์ซ้ายค้าง แล้วก็ลากขึ้นมาให้ถึงเลข 10 10ยัง 10 หรือยังนะครับ ถ้าน้องๆทำแล้วไม่ 10 สักทีนะครับ ก็ปล่อยเมาส์แล้วก็มาคลิกตรงนี้ แล้วก็พิมพ์เลข 10 เข้าไปก็ได้ 10 นะครับ enter ได้เลย นี่ครับได้แล้ว เอาละ แค่นี้เองนะครับ อย่าไปยกผิดอันแล้วกันเนาะ ต้องเอาอันแรกยกขึ้นนะครับ ไม่ใช่อันที่2ที่ duplicate มายกขึ้น จากนั้นนะครับเราจะทำให้เขา align เข้าหากัน ลากคลุมทั้งหมดนะครับ ทุกชิ้นเลยนะครับ คราวนี้ แล้วก็คลิกตรงนี้ครับ align คลิกลงไป แล้วก็คลิกที่ตุ่มนี้นะครับ ตุ่มด้านแนวนอนตรงนี้ แล้วก็ตุ่มแนวตั้ง แต่เนื่องจากเมื่อกี้เรา duplicate มาเนี่ย แนวตั้งเขามันตรงกันอยู่แล้ว ก็เลย ตรงนี้ก็เลยเป็นสีเทาๆ ไม่มีสีดำเข้มให้เรานะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะอะไรเพิ่มได้ละนะครับ เอาละทีนี้นะครับ เอาละครับ แค่นี้เองครับ ก็พร้อมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับครูจิ๊บก็จะพลิกดูนะครับว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามแล้ว เอาละขั้นสุดท้ายเราก็จะไปส่งออกไฟล์นะครับ เพื่อไปปริ้นกันนะครับ ไปปริ้นกัน เอาละ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Export ตรงนี้นะครับ คลิก Export Download and 3D Print นะครับ คลิกลงไป แล้วก็ STL นะครับ STL แต่ว่าก่อนจะทำนั้นน้องๆอย่าลืมต้องไปลากคลุมนะครับ ทั้งหมดเลยนะแบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ Export นะครับ แล้วก็เลือก STL ตามปกติได้เลย เราสักครู่ครับก็แปลงไฟล์ให้เป็น STL แล้วเดี๋ยวเราก็จะเซฟเอาไว้นะครับ เราสักครู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นสีเขียวๆนะขึ้นตรงนี้กำลังทำอยู่นะใจเย็นๆนะครับ เอาละครับเขาอาจจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ แบบของครูจิ๊บหรืออาจจะเซฟไว้ที่ดาวน์โหลดอัตโนมัตินะครับ ก็ลองดูนะครับครูจิ๊บก็ได้ Star Fidget Toy แล้วครูจิ๊บเอาไว้ที่ Desktop ก็แล้วกัน แล้วก็เป็นนี้เป็นไฟล์ STL กดบันทึกเลยนะครับ แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะ น้องๆก็ไปเปิด แล้วก็ปริ้นสั่งปริ้นให้คุณครูช่วยนะครับ อันนี้คิดว่าไม่ต้องใส่ support นะครับ ไม่ต้องใส่ support ไม่จำเป็น น่าจะใช้ได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับนะครับการทำ Fidget Toy นะครับ Star Fidget Toy ก็เสร็จลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอแสดงความยินดีนะครับ น้องๆไปลองทำดู แล้วก็ปริ้นออกมาแล้วมาโชว์กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ Gencode ลาไปก่อนพบกันใหม่ tutorial อื่นๆนะครับ สวัสดีครับ